วัคซีนที่นี่ ได้มาจากโครงการ COVAX นะครับ เขาก็ได้พวก ไฟเซอร์โมเดอร์นาชิโนฟาร์มอะไรประมาณนั้นนะครับ
โอ้ทั้งร้อนทั้งเหนื่อย เมื่อยยืนเมื่อยรอนาน
รอนาน
รอนาน มาแต่เช้า มาแต่7:30
<laughs> มาตั้งแต่7:30ครับตอนนี้ก็ปาไป จะ10 โมงแล้วครับ
10 โมง
ก็ยังไม่ได้ฉีดนะครับ ต้องดูต้องมี message เข้าโทรศัพท์กันนะครับ เขาถึงจะลงทะเบียนให้นะครับ ไม่งั้นจะไม่มีสิทธิ์ได้ฉีด เป็นวัคซีน โมเดอร์นา
รู้สึกว่าโชคดีที่ได้ฉีดวัคซีนฟรีที่นี่ทั้ง2เข็มเลย แล้วก็เป็นวัคซีนที่ฉีดก็เป็นโมเดอร์นานะคะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เราอยู่ที่โรงพยาบาล ในธากาบังคลาเทศนะครับ วันนี้เรามาฉีดวัคซีนโควิดกันนะครับ ก็ ตอนนี้คือได้โดสที่1เราฉีดไปแล้วนะครับ ก็ตอนนี้จะเป็นโดสที่2ก็จะเป็นวัคซีนโมเดอร์นานะครับ แต่วันนี้คนเยอะมากเลย ก็ ต้องรอคิวครับ คิวยาวมากเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในครับว่า ชาวบังคลาเทศเขาต่อคิวกันเนี่ยยาวขนาดไหนครับ ต่อคิวกันยาวมากเลยครับเนี่ย นี่จะแยกคิวเป็นของผู้ชายกับของผู้หญิงนะครับ อันนี้ครับแถวผู้ชายนะครับยาวมาก อันนี้ขนาดเรามาแต่เช้าแล้วครับ ก็ คิวก็ยังยาวอยู่ครับ เนี่ยครับเป็นร้อยๆคนนะ ส่วนโรงพยาบาลที่นี่ก็เริ่มให้ฉีดวัคซีนนั่นคือ9 โมงนะครับ ยาวยาวยาวมาก โอ้คิวยาวมากเลย
ฮะ ยาว 3 กิโล
ยาวมาก
A few moments later.
โอ้คิวยาวเหยียดแต่9 โมง10 โมงแล้ว มารอตั้งแต่ตี 3บอก
โอ้ เนี่ยครับรอเป็นชั่วโมงแล้วครับ ก็ยังไม่ได้ฉีดครับเนี่ย ช้ามากครับ ต้องรอต่อไป
ระบบจัดการ
การระบบจัดการที่นี่ก็ ลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยนะครับ ก็เป็นธรรมดาของประเทศที่กำลังพัฒนานะครับ แต่วัคซีนที่นี่ ได้มาจากโครงการ COVAX นะครับ เขาก็ได้พวก ไฟเซอร์โมเดอร์นาซิโนฟาร์มอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็น วัคซีนที่ดีนะครับของโลก แต่ <coughs> ก็ เข้ามาเรื่อยๆครับที่นี่ คนก็เข้ามาเรื่อยๆ สอบถามจานโอ่งครับเป็นไงครับ
โอ้ทั้งร้อนทั้งเหนื่อย เมื่อยยืนเมื่อยรอนาน
รอนาน
รอนาน มาแต่เช้า มาตั้งแต่7:30
<laughs> มาตั้งแต่7:30ครับตอนนี้ก็ปาไป จะ10 โมงแล้วนะครับ
จะ10 โมงแล้วครับ
ก็ยังไม่ได้ฉีดนะครับ
ไม่ได้ฉีดฉีดจึ๊กเดียวถึง1 นาทีก็กลับอีกแล้ว
<laughs> ใจเย็นของฟรี ต้องรอหน่อยนะของดีอ่ะ
ของดีต้องรอหน่อย
ของดีต้องรอหน่อยนะงั้นต้องกลับไปฉีดที่ไทยนะ ครับ เออ ค่อยๆกระดึบกระดึบ
ทีละ2 เมตร
<laughs> ทีละ2 เมตร นี่นะครับ ระหว่างที่เราต่อคิวก็มี แขกนะครับ พยายามจะ เข้ามาแทรกคิวตลอดเวลานะครับ
ถ่ายวิดีโอไปเลย น่ากลัวน่ากลัวบอกดีน่ากลัวน่ากลัว
อะไรนะ
พยายามจะมาแทรกคิวเราตลอดเวลา
แขกพยายามแทรกคิวบอกเลยบอกไปด้วยเลยน่ากลัวน่ากลัว
อะไรน่ากลัว
แขกแทรกคิวไง
นี่นะครับห้องฉีดวัคซีนเป็นห้องข้างในนะครับ ก็ตอนนี้เราจะมาลงทะเบียนกันก่อนนะครับ เป็น register ห้องนี้นะครับ ต้องลงทะเบียนก่อนนะ ครับครับเฮ้ยอุ้ย มันดูอ่ะพี่เชียน แล้วดูเปิดให้เขาดู ต้องดูต้องมี message เข้าโทรศัพท์กันนะครับ ถึงจะ เขาถึงจะลงทะเบียนให้นะครับไม่งั้นจะไม่มีสิทธิ์ได้ฉีด This one, my name is Chotipat. Yes, this one, Chotipat. Yes. Okay, thank you.
ตะเพียนไม่มีอ่ะ ไม่เห็นเลยอ่ะ
ก็ ห้องต่อไปก็เป็นห้องที่เขาต้องมาฉีดวัคซีนนะคือห้องนี้ครับ มันรัดคิวเยอะพี่ พวกแขกมันเหลี่ยมครับ นี่ครับแขกก็ มันก็กินเงินกันนะพี่ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้หรอกเราก็ฉีด
ไม่เลยห้องมาแล้วนุ่ง
ทางใครทางมันพี่เข้าห้องนี้ห้องนี้ก่อนโอ้โหพี่มาไงเนี่ย
ไว้ก็ไปสอบติดก่อน ไงเนี่ย มาไงเนี่ย เสร็จเลย
นี่นะครับใบลงทะเบียนเสร็จแล้วก็จะเป็น หน้าตาอย่างนี้ครับก็ลงวันที่แล้วก็เป็นวัคซีนที่ฉีดนะครับโดสที่2นะครับก็รอต่อคิวที่จะฉีดนะครับ <coughs> เอาเก็บไว้พี่เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน
ที่กับตัว
เดี๋ยวผมจะปริ้นใบนี้ให้ ใบ certificate
ครับ มันต้องเก็บเรานี่เราได้ใบนี้มันไป
อันนี้เก็บไว้
มันเป็นกับตัว
เป็นหลักฐาน
มันเป็นกับตัวไง ไม่ได้
ไม่ใช่ใบ certificate ต่างหากใบไอ้ที่นั้นไม่กักตัว
อ๋อ
เป็นอีกใบหนึ่ง
หัว
อ่ะ
ของปาเชีย
นู่นนู่นนู่นให้พวกพี่ธนากรถ่าย ถ่ายให้ป่าเชียนเนี่ยเออ
เอาถือ
ถืออะไรเราดูมือให้ป่าเชียนฉีดให้ ป่าเชียนถ่ายให้ตะป๋องอะ เอาตรงนี้เลยเนี่ยไปถ่ายตรงนี้ถ่ายเลย อ่ะ ถึงคิวแล้วไม่เป็นไรพี่ โอเคครับ เป็นวัคซีน โมเดอร์นา เตรียมฉีดแล้วครับ <laughs> โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ โอเค ก็ฉีด กันเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ก็ได้รับวัคซีนโมเดอร์นาครับตามกำหนด แล้วก็ โอเคครับหมอมือเบามากวันนี้ เราพาคนไทยมาฉีดนะครับ20 คนอันนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากพยาบาลอย่างดีนะครับ นี่ก็คือคนที่ต่อแถวนะครับยาวมาก การจะจัดระบบระเบียบโรงพยาบาลที่นี่ค่อนข้างจะวุ่นวายนะครับ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเป็นระเบียบสักเท่าไหร่ครับ ก็มีการลัดคิวอะไรกันบ้างครับ
วุ้นยังไม่มานะเดี๋ยวผมเอารถตู้โทฟิกเนี่ยไปส่งรอบก่อนเดี๋ยวผมไปตัดคีย์ก่อน
ก็เดี๋ยวรอวุ้นอยู่เนี่ย
กระป๋อง ช่างเพชรไปป่ะไปกับโทฟิกก่อนเดี๋ยวผมไปตัดคีย์ที่คัสซิงยักษ์
ก็ฉีดเสร็จแล้วครับวัคซีน ตอนนี้ก็รอคนนะครับ ที่จะกลับบ้าน กลับแคมป์กันนะครับ เป็นไงครับความรู้สึกเจ๊ครับ
ดีค่ะ ก็รู้สึกว่าโชคดีที่ได้ฉีดวัคซีนฟรีที่นี่ทั้ง2เข็มเลย แล้วก็เป็นวัคซีนที่ฉีดก็เป็นโมเดอร์นานะคะ ค่ะ <chuckles>
ครับ ก็โชคดีนะครับที่ได้ฉีดโมเดอร์นาที่นี่ครับ ถ้ากลับไปที่ไทยนี่ก็ น่าจะจองกันนี่คงจะยังไม่ได้นะครับ เพราะว่าที่ผมมาฉีดในวันที่ 14 สิงหาคมนะครับ ก็ถือว่าโชคดีมากครับ ที่ได้ฉีดที่นี่ อาจเข็ม 3 อาจจะกลับไปบูสต์ที่ไทยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับ